สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องขลุ่ย LowB นะครับ เพราะช่วงนี้รู้สึกว่า คนถามขลุ่ย LowB ผมมาเยอะมากนะครับ ประเด็นที่1นะครับ เคยมีคำถามมาว่าทำไมอาจารย์ไม่ทำแบบใส่ลิ่ม เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาทำกัน ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ทำหรอกอย่างนั้นนะครับ เพราะมันไม่ได้ใช้ภูมิปัญญาอะไรนะครับ มันก็แค่เอาลิ่มไปปิดรูตัวทีตัวนั้นนะครับ และอีกอย่างกระเดื่องนั่นเราก็ไม่ได้เป็นคนคิดนะครับ ฝรั่งเขาคิดกันมา นานแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่คิดจะทำแบบนั้นนะครับ มันง่าย แล้วของอาจารย์ติดสกอตเทปไหม <laughs> ผมก็บอกว่าติดสกอตเทปนั้นพวกเด็กๆก็ติดกัน นะครับ เป็นภูมิปัญญาเด็กๆนะครับ ซึ่งก็เห็นมีคนมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของสกอตเทปอันนี้ก็เรื่องของเขานะครับ อันนี้ผมยังพูดว่าขลุ่ย LowB ของผมตอนนี้มันมีอยู่3ประเภท นะครับ ผมเอาให้ดู นะครับ ทั้ง3ประเภทเนี่ย ไม่มีลิ่ม ไม่มีสกอตเทป ไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะครับ ทีนี้ไอการใช้ขลุ่ย LowB เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นเลย สมมุติเราเป่าขลุ่ยคีย์ C สมมตินะครับ สมมุติเราเป่าขลุ่ยคีย์ C ถ้าเราต้องการเล่นโน้ตตัว T ต่ำ ถ้าเราเป็นคนเป่าขลุ่ยเก่ง เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเล่นคีย์ G นะครับ เพื่อจะได้เล่นโน้ตตัว T ซึ่งเราไม่มี คุณก็เป่าคีย์ A flat สิครับ ถ้าคุณมีความสามารถเป่าคีย์ A flat ในขลุ่ยคีย์ C ได้คุณเป่าก็จบปัญหาแล้วนะครับ แต่นี่คนส่วนใหญ่ก็จะเป่ากันไม่ได้ มันก็เลยเข้าทางในการที่จะมา present ในการหลอกขายขลุ่ย LowB ว่าเป่าคีย์ G แล้วมีตัว T นะครับ ถ้าเราทำแบบนั้นเราเปลี่ยนไปใช้ขลุ่ยคีย์ G เลยดีกว่า ผมว่าน่าจะดีนะครับ เพราะจะตรงเลยนะครับ ตอนนี้ผมพูดในกรณีที่ว่าถ้าเราเป่าสามารถเป่าคีย์ต่างๆได้ในขลุ่ยเราเดียวก็จบครับ มีขลุ่ยเราเดียวเป่าได้ทุกคีย์นะครับ ขอให้ขลุ่ยเรานั้นมีมาตรฐาน intonation นะครับ อันนี้กลับมาที่ขลุ่ย LowB ของผม ผมจะวางเป็น3 step นะครับ step ล่าสุดที่ผมทำแจกไปก็คือเนี่ย เขาเรียกว่าขลุ่ย LowB ซึ่งสมาชิกก็ไปใช้คำว่า LowB C ป๊อก ซึ่งขลุ่ย LowB เนี่ยรุ่นนี้ผมจะทำให้กับพวกนักเรียนเป็นรุ่น S รุ่น Student นะครับ ไม่ต้องมีสกอตเทป นั่นหมายความว่าเราต้องเลือกเล่นนะครับ เราต้องเลือกเล่นว่าเราจะเล่นตัวโด หรือเล่นตัว T นะครับ ไม่ต่างอะไรกับการติดสกอตเทปนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องติดสกอตเทป เราสามารถเปลี่ยนได้ทันที ไม่ต้องดึงเข้าดึงออกนะครับ ที่เขาเรียกกันว่า C ป๊อก เพราะว่าเวลาจะเป็น C ธรรมดา เขาก็ตบตูดลงไปดังป๊อก เขาก็เลยเรียกว่า LowB C ป๊อกกันนะครับ เป็นที่นิยม นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ ลักษณะของ LowB แบบนี้ ตอนนี้ผมตั้งเป็นตัว T อยู่นะครับ ผมเล่นเดินเพลงให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะตือ ฉะนั้นถ้าเราเล่นตัวทีตรงนี้เพลงอะไรที่เขาชอบ สรรหาเวลาเราจะขายขลุ่ยโลบีเขาก็จะเลือกเพลงที่มันมีตัวทีเยอะๆเพลงจันทร์อย่างเงี้ย ตัวทีตรงนี้ก็เล่นได้ปกติแล้วมันเป็นซีป๊อกยังไงล่ะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือตอนนี้เป็น C แล้วนะครับแล้วก็มาดูเพลงลาวจ้อยธรรมดา อินโนครบหมดครับ คือขลุ่ยของผมทุกเราเนี่ยจะมีมาตรฐานตรงนี้ทั้งหมดอย่าไปเบี่ยงเบนนะครับถ้าไม่เข้าใจคำว่าอินโนก็อย่าไปตีคิดกันเอาเองนะครับหลายคนยังไม่มีความรู้เรื่อง intonation นะครับไปมโนกันเยอะนะครับอันนี้เป็นขลุ่ย LowB รุ่น S คือรุ่นนักเรียนนะครับราคาถูกสุดซึ่งต่อไปรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้ในการเรียนการสอนนักเรียนของเราซึ่งเด็กจะได้เล่นเทคนิค LowB ด้วยและได้ใช้ขลุ่ยมาตรฐานด้วยอันนี้คือรุ่น S นะครับ LowB เนี่ยถ้าเกิดเราไปติดสกอตเทปเนี่ยเราจะบอกนิดนึงว่าถ้าขลุ่ยบางเราเนี่ยเขาไม่ได้ set routine มาเนี่ยติดสกอตเทปก็ติดไม่ได้นะครับหรือเอาง่ายๆอย่าง recorder เนี่ยครับจะทำ LowB สกอตเทปไปติดตรงไหนล่ะครับสกอตเทปก็ติดไม่ได้ นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของเด็กๆที่เขาแก้ปัญหากันนะครับไม่ว่ากัน อันนี้เรากลับมาดูรุ่นที่2อันนี้คือรุ่น M นี่คือรุ่น S LowB รุ่น M รุ่นนี้ ก็คล้ายๆกับรุ่น S นะครับ แต่มันต่างกันตรงที่ใช้วัสดุที่ มาตรฐานขึ้นหนาขึ้นนะครับอย่างตอนนี้ ผมก็ทำเป็น LowB เรียบร้อยแล้ว นะครับหรือถ้าผมอยากจะทำเป็น C ก่อนก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าขลุ่ยเราเนี่ยคือ C นะครับก็จะได้รู้ว่า C เป็นยังไงอย่างตอนนี้ผมเทียบไปดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับเป็นโดอยู่นะครับฉะนั้นถ้าโดแบบนี้เราก็เล่นเดือนเพ็ญไม่ได้นะครับลองดูเดือนเพ็ญนะ เห็นไหมฮะ ถ้าถามว่าเดือนเพ็ญง่ายนิดเดียวผมเป็นเดือนเพ็ญได้แล้วดูนะฮะ เป็นเดือนเพ็ญไปแล้วเห็นไหมครับ ชั่วไม่ถึงครึ่งวินาที จากโดปกติเป็นทีเรียบร้อยไม่ต้องมีกระเดื่องให้เกะกะไม่ต้องมีกระเดื่องให้อายฝรั่งนะครับไม่ต้องมามัวติดสกอตเทป มันก็จะไม่ต่างอะไรกับ LowB รุ่น Student นะครับแต่เพียงแต่ว่ารูปแบบหรืองานมาเริ่มมีความชัดเจนขึ้น นะครับเสียงเริ่มหนาขึ้นอุ่นขึ้นอันนี้ก็เป็นรุ่น M นะครับสำหรับคนที่สนใจรุ่นแบบนี้นะครับจริงๆถอดเมาส์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ถอดเมาส์นี้ไปใส่รุ่น Pro อันนี้รุ่น Pro ก็จะแตกต่างจากรุ่น M กับรุ่น S ก็คือตรงที่สามารถเล่นโดกับทีพร้อมกันได้นะครับลองดูว่าจริงไหม นี่คือโด ปกติเราเป่าขลุ่ยเนี่ยเราปิด7รูนี่คือโด แต่พอเป็น LowB รุ่นโปรเนี่ยจับ6รู6นิ้ว ซึ่งเราจะเหลือนิ้ว1นิ้วแทนกระเดื่องที่เขาเอาไปปิดกันใช้นิ้วนี้ปิด อันนี้คำถามก็เลยเกิดขึ้นว่าอ้าว แล้วโน้ตครบไหมครบครับ ครบหมดเลยอย่างตัวนี้ซอนใช่ไหมครับเล่น LowB Pro ตัวนี้ก็ซอนครับ ตัวนี้ฟาใช่ไหมครับ LowB ตัวนี้ก็ฟาครับแถมยังมีคุณลักษณะพิเศษอีกด้วยซ้ำคืออะไร ถ้าตัวนี้คือโดใช่ไหมครับผมเป่าสูงก็จะเป็นโดสูงลองดูนะครับ เห็นไหมครับ แต่บางคนบอกไม่ชินเลยเป่าโด6นิ้วจริงๆแล้วมันเป็นความทักษะของความคุ้นเคยในแต่ละประเภทบางคนก็ชอบขลุ่ย6รูก็จะชินบางคนก็ชอบขลุ่ย7รูแต่เรามีทางแก้ให้คุณถ้าคุณอยากจะ6รูเป็นเลก็ง่ายนิดเดียวลองดูนะครับผมจะเปลี่ยนเสียงให้คุณดูนะนิ้วผมไม่ได้ทำอะไร เห็นไหมครับเป็นเลก็ได้ครับ ผมจะเป่าโดเลโดเลโดยที่นิ้วยัง6นิ้วนะครับ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นถ้าคุณเล่นเดินเพลงเอาง่ายๆนะครับทีทีเลลาเลเราเล่น6นิ้วปกติได้เลย เห็นไหมฮะก็คือเล่น6นิ้วเลยนะฮะ ใช่ไหมครับ6นิ้วเห็นไหมฮะแต่ถ้าผมอยากเล่นเป็นโดผมก็เล่น นี่คือลักษณะพิเศษของ LowB รุ่นโปร นะครับ1นิ้วสามารถเล่นได้หลายโน้ตอ่ะตัวเลตัวเดียวไม่พออ่ะตัวมีด้วย นะครับลองดูนะครับ นะครับนี่เลใช่ไหมครับเอาเป็นโดนะ เอาเป็นเล เห็นไหมฮะ อ่ะตัวนี้เป็นอะไรเมื่อกี้โดใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องเป็นเลใช่ไหมครับถ้าผมเป่าสูงก็ต้องเป็นเลสูงนะครับ ผมจะทำให้เป็นมีปกติอย่างที่คุณคุ้นเคยกันก็ได้ดูนะครับนี่เลนะ นี่ฮะมีไปแล้วครับ เห็นไหมฮะ ซอลลา ทีเลมีผมเป่าให้ดูเลยเหมือนคุยปกติเลย นะฮะ นะฮะคือจะมีเสียงซ่อนนะครับที่เราเรียกว่าเสียง doubling double ขึ้นไปเนี่ยนะครับเป็นเสียง overtone ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะครับต้องรู้เรียนรู้เรื่องความถี่เรื่องกะระยะ fix นะครับทุกอย่างฉะนั้นขลุ่ยรุ่นโปรเนี่ยมีลูกเล่นแพรวๆและที่สำคัญคือเล่นโดกับทีสลับกันได้เลยติดสกอตเทปแกะไม่ทัน เทียบดูนะครับนี่ทีต่ำนะ เทียบกับทีสูง เห็นไหมครับทีต่ำ ก็อย่างน้อยก็เล่นเพลง After Love ได้นะครับหรือเพลงสรรเสริญพระบารมีดู ไม่เห็นจะต้องมีกระดงกระเดื่องอะไรให้วุ่นวาย อันนี้เป็นลักษณะของภูมิปัญญานะครับ ผมไม่ทราบผมให้น้องเขาไปดำเนินการเรื่อง แนวคิดตรงนี้ให้เขาจัดการเอง อันนี้นะครับว่าเขาจะไปทำอะไรยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นรูปแบบที่เฉพาะตัวซึ่งขลุ่ยทั่วไปไม่มีลักษณะนี้นะครับ ใช้นวัตกรรมนะครับในการคิดในการประดิษฐ์ จะเห็นว่านิ้วหนึ่งนิ้วมีโน้ตได้หลายตัว นี่คือรุ่นโปร ใครสนใจรุ่น S รุ่น M รุ่น Pro นะครับ ติดต่อผมได้มีที่เดียว สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังการลอกเลียนแบบ และใส่ร้ายป้ายสีของกลุ่มผู้ไม่หวังดีนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ขลุ่ยโลบี 3 สเต็ปนะครับ ขอบคุณครับ